สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครก็ทำได้เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา ออบอกตำแหน่งของดีเลย์ต่างๆนะครับแต่ผมไม่สามารถบอกหมดได้นะครับเพราะว่าผมจะบอกเท่าที่ผมรู้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจที่จะดูนะครับก็ เชิญรับชมได้เลยนะครับ มันจะมีมีพี่อยู่ท่านหนึ่งนะครับเขาฝากว่าให้อธิบายวงจรดีเลย์และก็วงจรไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกนะครับว่าดีเลย์ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับตัวนี้นะครับเป็น Honda City นะครับปี สองพัน สิบแปด นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับน่าจะเหมือนกันนะครับ ตัวบล็อกเครื่องและก็ตัวสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตำแหน่งของดีเลย์นะครับตำแหน่งของดีเลย์จะมีอยู่สองฝั่งครับ ตำแหน่งแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นกล่องดีเลย์นะครับอยู่ข้างกับแบตนะครับตัวนี้เป็นกล่องดีเลย์ใหญ่นะครับแล้วก็จะมี กล่องดีเลย์เล็กอีกหนึ่งตัวนะครับก็คืออยู่ข้าง เอ บี เอส นะครับ นี่คือปั๊ม เอ บี เอส นะครับแล้วก็จะมีกล่องดีเลย์อยู่นะครับ ผมจะมาพาไปดู ดีเลย์ใหญ่กันก่อนนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ และนี่จะเป็นหน้าตาของกล่องดีเลย์นะครับจะอยู่ฝั่งแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาออบอกฝั่งนี้ก่อนนะครับมันจะมีอีกหนึ่งฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกฝั่งนี้นะครับผมจะบอกว่าดีเลย์แล้วก็แผงฟิวส์นะครับ ตัวนี้จะมีอีกหนึ่งจุดแล้วก็ในรถอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ก่อนนะครับหลักๆเลยนะครับ ก็ฝากถึงพี่ที่คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับตัวแรกเลยนะครับนี่คือ แถวนี้นะครับที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นดีเลย์ทั้งหมดนะครับนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ นี่นะครับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับนี่คือดีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกตำแหน่งของดีเลย์แต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวแผงมันจะมีใต้นี้บอกอยู่นะครับ นี่คือไม่ใช่ดีเลย์นะครับตัวนี้คือฟิวส์นะครับ ที่เขาบอกมาคือฟิวส์นะครับนี่ครับคือฟิวส์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟิวส์กันแบบคร่าวๆนะครับ ตัวอ่าตัวนี้นะครับที่เราใช้ก็คือ นี่นะครับจะเป็นฟิวส์สามสิบแอมป์ตัวนี้นะครับ ตัวตัวตัวใหญ่นี้นะครับด้านบนมันจะเขียนสามสิบแอมป์นะครับจะเป็นมิวอ่าฟิวส์ main ของพัดลมนะครับเป็นฟิวส์ main ของพัดลมทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ตัว เจ็ดจุดห้า ตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัว เจ็ดจุดห้า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นฟิวส์ของ อ่า ที่มาเลี้ยงดีเลย์ของของแอร์นะครับถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดแอร์ก็ไม่ต่อเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว ยี่สิบ แอมป์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นฟิวส์ของพัดลมนะครับเป็นตัวอ่าพัดลมระบายความร้อนนะครับ ถ้าถ้าดูจากในรถนะครับเป็นฝั่งของคนนั่งนะครับตัวนี้เป็นฝั่งของคนขับนะครับนี่คนนั่งนะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับ นี่คือฟิวส์ main นะครับ นี่นี่อธิบายแบบ คร่าวๆนะครับเรื่องฟิวส์เดี๋ยวเดี๋ยวท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกหนึ่งครั้งนะครับตัวฟิวส์ตัวนี้นะครับแล้วก็ในรถด้วย คลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายตำแหน่งของดีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายดีเลย์ตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ดูดูดูจากข้างกล่อง อี ซี ยู ก็ได้นะครับ มันจะติดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ของท่านใดเป็นสีอื่นก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตำแหน่งก็ถ้าเป็นรุ่นนี้ปีนี้ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันแหละครับ <coughs> มาเริ่มมาที่ตัวแรกนะครับ คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นดีเลย์ของแอร์นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดแอร์ดีเลย์ตัวนี้จะสั่งแล้วก็ไปต่อแอร์นะครับ ถ้าดีเลย์ตัวนี้เสีย ก็คือ แอร์จะไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้เราก็ดูฟิวส์ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันทำงานร่วมกันนะครับ ไฟผ่านฟิวส์มาแล้วก็มาเข้าขาสั่งงานนะครับ เหมือนที่ผมอธิบายไว้ใน วิดีโอที่ก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นฟิวส์ เพื่อเพื่อป้องกันตัวนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็น ดีเลย์แอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันเป็นตัวทำงานอะไรนะครับ แล้วก็มาตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สามนะครับตัวนี้ข้ามไปเลยนะครับ มาตัวที่สามนะครับ ตัวนี้คือเป็น ดีเลย์ ดีเลย์ของพัดลมนะครับ ดีเลย์ของพัดลมเวลาอุณหภูมิถึง ไฟจะมาต่อนะครับ แล้วก็จะสั่งงานตัวพัดลมฝั่งคนนั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพัดลม ฝั่งแอร์นะครับ เวลาจ้ำตัวนี้ครับ มันจะติดทั้งสองตัวนะครับ จะติดเบอร์หนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ คือฟิวส์ตัวนี้นะครับอ๋อคือดีเลย์ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ที่สุดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ดีเลย์ควบคุมพัดลมทั้งสองอันตัวของสองตัวนี้นะครับ จะเป็นดีเลย์ควบคุมนะครับ นี่นะครับ ถ้าเปิดแอร์ครับดีเลย์ตัวนี้จะทำงานครับดีเลย์ตัวนี้จะทำงานแล้วก็พัดลมทั้งสองตัวจะทำงานนะครับ พอถึงอุณหภูมิที่รถได้ตั้งไว้นะครับ หรือว่าที่ค่าผู้ผลิตได้ตั้งไว้นะครับ ประมาณของผมอยู่ประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า เก้าสิบหก องศานะครับ ตัวนี้ก็จะทำการต่อแล้วก็สั่งการต่อสองตัวนี้นะครับ ให้มันทำงานแบบแบบอ่าแบบ แบบอนุอ่าแบบขนาน อ่าแบบขนานกันนะครับ ตอนแรกนะครับ ตัวนี้ต่อตัวเดียวจะทำงานอนุกรมก็คือทำงานแบบเบอร์หนึ่งนะครับ พออุณหภูมิถึงตัวนี้สั่งต่อสองตัวนี้ทำงานด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นพัดลมแบบทำงานแรงเบอร์สองนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ว่าพัดลมเวลาทำงานจะทำงานแบบเบาแล้วก็แบบแรงนะครับ ก็เวลาแบบเบานะครับ พัดลมจะต่ออนุกรมกันนะครับ เวลาแบบแรงพัดลมจะต่อขนานกันนะครับ ก็นี่นะครับเป็นคร่าวๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นดีเลย์แต่นะครับ สองตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นดีเลย์ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ นี่เป็นดีเลย์ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ท่านใดนะครับ ที่ พอมีข้อมูลแล้วก็ความรู้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ตัวที่ผมยังไม่รู้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็สองตัวนี้ด้วยนะครับ ผมผมยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้ทดลองนะครับ แต่ ของแอร์คือตัวนี้นะครับ นี่ผมได้ทดลองแล้วนะครับ ของแอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ของพัดลมสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี ตัวหลักมันนะครับสำหรับควบคุมสองตัวนี้นะครับ ถ้าของท่านใดเสียนะครับ ก็มีวิธีเช็คนะครับ เดี๋ยวมันมีผมบอกอยู่ในคลิปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ สองตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ทราบนะครับว่ามัน มันคืออะไรนะครับ ผมยังผมยังไม่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวถ้าผมแน่ชัดเมื่อไหร่ผมจะมาอธิบายโดยรวมทั้งหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้รู้ก็ต้องไปดูคู่มือการซ่อมหรือว่าดูข้อมูลที่ศูนย์นะครับ ผมผมยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับเอาตัวหนึ่งครั้งนะครับ นี่คือดีเลย์รวมของพัดลมทั้งสองตัวนะครับ นี่คือพัดลมเวลา หม้อน้ำถึงอุณหภูมินะครับ น้ำถึงอุณหภูมิตัวนี้จะต่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดีเลย์พัดลมแอร์นะครับ แล้วก็นี่คือ หน้าคลัตช์ของคอมแอร์นะครับ แล้วก็นี่คือฟิวส์ของมันนะครับ ฟิวส์ของพัดลมทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ฟิวส์ของ ฟิวส์ของ คอมแอร์นะครับ คือ เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ลองไปสังเกตกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ไอ้นี่นะครับจะเป็นดีเลย์อีกหนึ่งฝั่งนะครับ มันจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ แต่รูใส่มีอยู่สามรูนะครับสามช่องนะครับ แต่มันใส่มาตัวเดียวนะครับ ถ้าผม เดาเอานะครับ น่าจะเป็นของ เอ บี เอส หรือว่าของ อ่าของ เอ บี เอส น่าจะเป็นของ เอ บี เอส นะครับ น่าจะนะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ ท่านใดรู้ก็ช่วยตอบไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในรถนะครับ นี่นะครับ คือตัวในรถนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันห้าตัวนะครับ แต่ที่ผมให้ดูหลักๆเลยนะครับ คือ ตัวสีฟ้านะครับ ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ นี่คือดีเลย์ของปั๊มติ๊กนะครับ ตัวนี้ถ้าเสียปั๊มติ๊กจะไม่ทำงาน เครื่องยนต์ก็จะไม่ติดเหมือนกันนะครับ นี่คือดีเลย์ของปั๊มติ๊กนะครับ มันก็จะมีฟิวส์ของของปั๊มติ๊กด้วยนะครับ แต่ผมจำค่าไม่ได้แล้วนะครับ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดีเลย์ทั้งสี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นดีเลย์ของพวกอุปกรณ์ภายในรถนะครับ ผมผมยังแยกออกไม่ได้นะครับ ว่าอะไรคือตัวไหนนะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือตัวสีฟ้านะครับ มันเป็นดีเลย์ของปั๊มติ๊กนะครับ ถ้าปั๊มติ๊กเราไม่ทำงานนะครับ ให้มาดูดีเลย์สีฟ้าตัวนี้ก่อนนะครับ มันอยู่ใต้ ใต้พวงมาลัยแบบนี้นะครับมันอยู่ช่องนี้นะครับ ให้เราถอดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ให้เราดูข้างในนะครับ มันก็จะมีตัวสีฟ้าอยู่นะครับ ตัวสีฟ้านี้คือดีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับสำคัญนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นคร่าวๆนะครับ ที่ผมรู้นะครับ เรื่องดีเลย์นะครับ ก็ผมได้อธิบายดีเลย์ที่ผมรู้แบบคร่าวๆนะครับ ก็มีอยู่สามตำแหน่งนะครับ ท่านใดที่รู้ว่าตำแหน่งดีเลย์คือตัวไหนนะครับ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อว่าให้เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะครับ และ ให้เป็นสาธารณะนะครับ เพื่อว่าคนที่ค้นคว้าหาความรู้ หรือว่าช่างที่จะ ดี ไอ วาย หรือจะซ่อมรถด้วยตัวเองนะครับ ได้รู้นะครับ ก็ ท่านที่มาคอมเมนต์ไว้ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับความรู้ แต่สำหรับผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ ผมได้ทำการทดลองแล้วก็ ซ่อมไปนะครับ ที่ผมรู้นะครับ ผมก็ได้อธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ส่วนท่านใดจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยเรื่องอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ